ด่วนค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับการศึกษาในลาว ทำไมถึงไม่มีใครอยากเรียน แล้วทำไมถึงไม่มีใครใส่ใจในวิชาความรู้เลย บางคนบอกว่าจะเรียนไปทำไม เรียนไปสุดท้ายก็ไม่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองหวัง สุดท้ายก็ใช้เงินอยู่ดีในการที่จะสร้างอาชีพ อยากเรียนอาชีพอะไร สุดท้ายเรียนจบสายอาชีพนั้นๆ ก็ไม่ได้ทำงานจ้า ไม่เหมือนที่ไทยนะ ต่อให้คุณเรียนมาสายไหน คุณก็ได้ทำงานนั้นๆ แต่ที่นี่ไม่ใช่จ้า สุดท้ายก็ต้องใช้เงินเพื่อที่จะเข้าอยู่ดี เรียนไปเสียเวลาไม่ว่าค่ะ แต่เสียเงินนี่สิคะ เราจะเอาเงินมาจากไหนในเมื่อเศรษฐกิจณตอนนี้ค่ะ หนึ่งพัน บาทปาไปแล้ว เจ็ดแสนกีบจ้าพี่น้องค่ะ เรื่องเล่าจะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกันจ้า ก่อนอื่นนะคะแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกะคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนค่ะ แพรวาก็จะเล่านะคะ มีหนึ่งวิชานะทุกคนที่หลายๆคนสงสัยว่าการบริหารการศึกษาที่ลาวทำไมไม่มีคนเรียน แล้วมีคนแค่สี่คนเท่านั้น ขนาดว่าเป็นมซนะทุกคนก็คือมหาวิทยาลัยแห่งชาติเลยนะคะ แต่มีคนแค่สี่คนเท่านั้น แต่เชื่อไหมคะว่าหลายๆคนก็ออกมาพูดเสียงเดียวกันว่าเราจะเรียนไปทำไม สุดท้ายนะทุกคนยกตัวอย่างคือ คนที่เรียนน่ะฝ่ายบริหาร สุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำงานฝ่ายบริหารอยู่ดี บางครั้งคนที่เรียนในอาชีพครู เราก็ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับครู เป็นครูอาสากว่าจะมีเงินเดือน กว่าจะได้รับเงินเดือน มันก็ต้องวัดใจกันยาวเลยทีเดียว ถามจริงค่ะ เศรษฐกิจตอนนี้เราจะเอาเวลาไหนไปวัดใจคน แล้วจะเอาเวลาไหนไปวัดใจ นอกจากเงินวัดเงินเท่านั้นค่ะ ถึงจะอยู่ได้ แต่ก่อนเนาะ เอาพูดง่ายๆเลย น้ำมันเนี่ยทุกคนค่ะ เติม ห้าบาท สิบบาทยังได้เลย หรือพูดง่ายๆคือเติม ห้าพัน กีบอะ ห้าพัน กีบอะยังได้เลย ห้าพัน กีบ ถ้าเรทเงินตอนนี้นะ ก็ประมาณสักเท่าไหร่ ห้าบาท เออ ประมาณ ห้าบาททุกคนค่ะ เพราะว่า สิบ บาทนี่ก็ประมาณ อ่า ไม่ใช่สิ ก็ประมาณ สิบ บาททุกคนค่ะ ห้าพัน กีบก็ประมาณ สิบ บาทเนาะ ย้อนไปตั้งแต่ประมาณ ห้าหก ปีหลังอะ อ่ะ เราก็ยังเติมได้อยู่ หรือว่า อ่ะ เอาสั้นๆเลยประมาณก่อนโควิดจะมาถึงอะทุกคน เราก็ยังสามารถที่จะเติมได้อยู่ ห้าพัน กีบ สิบพัน กีบ หรือว่า หนึ่งหมื่น บาท อ่ะ หนึ่งหมื่น กีบค่ะ หนึ่งหมื่น กีบ ปัจจุบันนี้ก็คือ ยี่สิบ บาท เราก็ยังเติมได้ แต่ปัจจุบันนี้คือ เราไม่สามารถที่จะเติมได้ ขนาดทุกคนค่ะ สี่สิบห้า บาทเนี่ย สี่สิบห้า บาทก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กีบ ยังไม่มีใครอยากจะเติมให้เราแล้ว ต้อง ห้าสิบ บาทขึ้นไป หรือว่าพูดง่ายๆเลย ประมาณ ห้าหมื่น กีบอะ ห้าหมื่น กีบก็เยอะอยู่นะ อืม คิดดูว่าเรทเงินตอนนี้ก็ยิ่งเฟ้อเข้าไปใหญ่ เห็นไหมคะ เราจะวัดใจได้ยังไงล่ะ จะไปสอนนักเรียน จะไปนู่นนี่นั่น แต่ว่าค่าเงินน่ะ เรายังไม่มีเลย แถมเรายังไม่ได้เงินเดือน แล้วบางคนบอกว่า ณ ตอนนี้พูดเถอะ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลย ทุกคนค่ะ ที่หาได้ง่ายเลย เอาจริงๆ อย่าคิดว่าการที่คุณจะเข้ามาทำงานในไทยเนี่ย คิดว่ามันง่ายนะ แพรวาบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว มีน้องอยู่คนหนึ่งทุกคนที่รู้จักกัน เขาบอกว่าพี่ช่วยถามเจ้านายให้หน่อยได้ไหมว่ามีเพื่อนฝูงที่ต้องการอยากจะได้แม่บ้านไหม คือแพรวารอมาแล้วสามเดือน ยังไม่มีใครเลยจ้า มันไม่ง่ายนะทุกคน มันยากมาก เอาจริงๆ ยาก เนี่ยขนาดน้องที่รู้จักเนี่ยยังตกงานกันเป็นแถวเลย คุณทำบัตรก็ทำไปเถอะ คุณเสียเงินทำพาสปอร์ต ทำบัตรทำงานทุกคนค่ะ ด้วยการที่คุณเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินเขา อาศัยที่จะมาทำงานในไทยแล้วหาเงินไปใช้หนี้ แต่อย่าลืมนะคะว่ากว่าที่คุณจะหาเงินได้เนี่ย ดอกเบี้ยก็ไปแล้วเยอะเลย พูดง่ายๆเลยแปลว่าไม่ขอพูดคนอื่นคนไกล คนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ เนี่ย เพราะว่าอะไร หนึ่งคือเราทำนาเนาะ พอเราทำนาเสร็จทุกคนมันก็ไม่มีอะไรทำและอาชีพก็แค่นั้นทำนา ไถไร่ ไถนา หว่านข้าวก็คือจบ นั่นก็คือไม่มีอะไรแล้ว ในระหว่างที่เรารอเราจะทำอะไร เราก็ต้องมาหาเงินสิ เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้เราก็ต้องกิน อาหารการกินเราก็ต้องกิน เออ นมลูกอีกเราก็ต้องหาให้ โอ้โห แย่เลย นี่แหละ ถึงอยากบอกว่าการเรียนการศึกษาทุกคนค่ะ เอาจริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับบางที่เท่านั้น แต่สำหรับบางที่อ่ะ เรียนเอาพอแค่อ่านได้เขียนเป็น อ่านออกเขียนเป็นทุกคนค่ะ เรียนเอาพอแค่อ่านออกเขียนเป็น แต่อยากจะให้คุณไปทำงานที่แบบโอ้โห มันยากนะ อันนี้คือยากเลย แพรวารู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเรียนจบ อ่ะ ปริญญาตรีนะทุกคน ปริญญาตรี ปริญญาโท ถามว่าอาชีพที่เขาจะไปทำคืออะไร ชาวไร่ชาวนา ทำการเกษตร แพรวาบอกว่านะ ไม่ได้ดูถูกการศึกษานะทุกคน เชื่อว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราศึกษาผิดที่ผิดทาง มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะ เอาจริงๆ ทุกคนค่ะ มันช่วยให้เราได้ความรู้ แต่มันจะช่วยให้เราเสียเวลาคุณภาพชีวิต จริงๆทุกคนค่ะ แต่ถ้าเปรียบเป็นไทยนะ ขอโทษขออภัยทุกคนค่ะ ไม่รู้อะไรเข้าตา แต่ถ้าพูดถึงที่ไทยนะ ยิ่งเรารู้มาก ยิ่งคุณมีคุณภาพชีวิตมากเท่านั้น อันนี้คือเรื่องจริง ยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าไหร่ คุณภาพชีวิตของคุณยิ่งมีมากเท่านั้น เห็นไหมไทยจะพูดว่าเสียอะไรก็เสียได้ แต่ห้ามเสียการศึกษา ขาดอะไรก็ขาดได้ แต่ห้ามขาดสติปัญญา ทุกคนค่ะ คุณอยู่ได้เลยบนโลกใบนี้ เอาจริงๆ จริงอยู่ แต่หากรู้หรือไม่ว่าบางที่อ่ะ มันใช้กันไม่ได้ มันใช้กันไม่ได้เลยทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ แต่ว่าก็ไม่โทษเขานะ อันนี้ก็คือเข้าใจแหละ บางคนที่มีความภาคภูมิใจในการเรียน การศึกษา แพรวาเห็นมาหลายคนมากๆค่ะ คิดดูว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนจบ แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรทำ ก็ต้องกว่าจะมีงาน มีอ่ะใช้จ่ายในบ้านก็ต้องมาหาเงินอยู่ดีทุกคนค่ะ ทุกอย่างมันต้องใช้เงิน ณ ตอนนี้นะ เรทเงินก็ปาไปแล้ว เจ็ดแสนแล้ว เอาจริงๆมันขึ้นมามากเลย มันขึ้นวันต่อวัน เรทที่อื่นยังไงไม่รู้ แต่เรทในความเป็นจริงที่เราเห็นว่าสามารถที่จะให้อ่ะเขาซื้อมาได้หรือว่าเขาใช้ในได้ แล้วทุกคนเชื่อไหมคะว่าปัจจุบันนี้ของแพงมาก ของแพงยังไม่พอ แต่ว่าเรื่องอาหารการกินหรือว่าการที่แบบว่าเราจะเนี่ย คือมันยาก สิ่งหนึ่งที่เราจะควรคำนึงถึงว่าเพื่อนๆที่เขาพูดนะ เราเอาชีวิตรอด <laughs> ให้ปัจจุบันนี้ก่อนเถอะค่ะ จริงๆ บางคนบอกว่า เฮ้ย เธออย่ามาดูถูกการเรียนเลยนะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าหากว่าบุคคลนั้นๆ คิดว่าการเรียนเนี่ย อ่า ที่คิดว่าแพรวาพูดถึงการเรียนเนี่ย เป็นสิ่งที่ดูถูกหรือว่าดูแคลน แพรวาไม่เคยดูถูกค่ะ แล้วแพรวาก็พูดเสมอว่าการเรียนการศึกษาเป็นสิ่งที่ดี เราย่อมจะมีความพัฒนาขึ้นไม่มากก็น้อย เหมือนกันที่แพรวาได้ทำงานอยู่ในไทยเนี่ย แพรวาก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆนานา ได้ศึกษาอะไรต่างๆนานา เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์หมด แต่อยากให้เราคำนึงถึงเหตุและผลว่าอนาคตกับปัจจุบันคุณเลือกอะไร เอาแค่นั้นเอง ถ้าคุณเลือกอนาคต <laughs> คุณก็ อดทนต่อไป แต่ถ้าหากคุณเลือกปัจจุบัน คือปัจจุบันเราต้องกินต้องใช้ เราต้องใช้จ่าย เราต้องดำเนินชีวิตต่อไป ถ้าคุณบอกว่าปัจจุบันนี้ฉันยังเอาชีวิตไม่รอดเลย ขอพ่อขอแม่ทะเลาะกับพ่อกับแม่เพื่อจะขอเงิน นี่เหรอ ความสุขของเรามันต้องอยู่กับปัจจุบันค่ะ นะคะ นี่เลยทุกคน เอาจริงๆ ยุคนี้สมัยนี้คุณจะอยู่กับอดีตไม่ได้ ถ้าคุณยังเอาปัจจุบันไม่รอด จริงๆนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยก็เข้าใจว่า เออ เราเรียนไปก็เท่านั้น เราเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา แต่สุดท้ายงานที่เราจะลงยังไม่มีอะไรแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าการเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดี การเรียนเป็นสิ่งที่ดีค่ะ อยากให้น้องๆตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจหาความรู้ อย่าได้ว่าการเรียนไม่สำคัญ อย่างน้อยไม่เรียนมากก็เรียนน้อย เพื่อจะได้เป็นวิชาความรู้ติดตัวไป เพราะว่าปัจจุบันนี้นะทุกคน ถ้าเราไม่เป็นอะไรเลย เราไม่อ่านไม่ได้เขียนไม่เป็น ต่อให้คุณมาทำงานที่ไทย คุณก็ด้อยอก ด้อยโอกาสที่คุณจะเจองานดีๆ หรือว่าเจองานที่ลำบากมากๆเลย เพราะว่าถ้าหากคุณไม่มีความรู้ ไม่มีวิชาความรู้ติดตัวเลยนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่นี้นะคะ ถ้าหากว่าแพรว่าเว้าผิดพลาดประการใดนะคะ ติดๆขัดๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องคะ ช่วงนี้ก็มาอัดคลิปก็ประมาณกี่โมงแล้วอะจะห้าทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ตาก็เคิมๆด้วย ตื่นแต่เช้าด้วยนะคน ตื่นตีห้าครึ่งค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจแพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ